นี่ก่อนอื่นเลยเนี่ยมายืนทำอายะอย่างเนี่ยมายืนกันอะไรกันยะอย่างเนี่ยสามคนเนี่ยอุ้ยอุ้ยไหนเล่าสิมายืนกันยะอย่าง
โอ้ยนี่ ฮุกอ่ะคุณมาริศ ไม่อุ้ยดีใจขนาดเลย
แม่อุ้ยแล้วกา
เอ๊ะอันนี้
แต่กา
นี่ตกลงเอาภาษาพื้นเมืองเลยเหรอ
อันนี้ก็เอาให้เขาอู้กับเมืองก่อนเป็นคนเมืองเหนือเนาะ
โอเคเดี๋ยวเราทักทายพี่น้องก่อน
โอเคค่ะ
อืม
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เราสามคนมาแนะนำมาท้าทายมาหนุนใจพี่น้องไป
ไปค่ายครับค่ายของเราคือค่ายอะไรครับ
เป็นหนึ่งในพระกายครั้งที่สองค่ะ
ครั้งที่สองพี่น้องคง่จำได้นะครับครั้งแรกนะครับเราขอบคุณสำหรับพี่น้องโฮลิโซนนะครับในส่วนของสวิตเซอร์แลนด์และเยอรมัน
ใช
ใช่ค่ะ
อือฮึ
นะฮะมาจัดค่ายนะครับแต่ครั้งนี้แหมน่าเสียดายเพราะว่าวันหยุดไม่ตรงกัน
ใช่ค่ะ
อืม
นะครับแล้วเราก็มีโอกาสจะจัดค่ายในวันที่
ที่สิบห้าถึงสิบเจ็ดมีนาคมสองศูนย์หนึ่งหกนี้ค่ะ
สองศูนย์หนึ่งหกนะครับก็จะมีมอริสนะครับ
อื ม ครับ
ไป
ค่ะ
อยู่เป็นเป็นเรียกว่าเป็นพิธีกรประจำค่ายนะฮะ
ร่วม
น
เป็นคอย
อืม
าน
คอยสอดแทรกในเรื่องความไร้สาระให้กับท่านนะฮะให้ท่านได้มีเรื่องไร้สาระเข้าร่าง
<laughs>
จัดไป
บ้างอะไรอย่างนี้
ใช่
จัดไป
นะฮะเอา
ใช่ใช่
นะครับ
มีมีคุณมอริสอยู่ที่ไหนนะคะที่นั่นจะมีสาระ
สาระอะไรฮะ
สาระอะไรสาระแน่
สาระแน่
โอ้ยรักกันจริง
นะครับและในค่ายนี้อยากหนุนใจพี่น้องเนื่องจากว่ายังอยู่เดือนมีนาคมอาจจะมีอากาศติดหนาวด้วย
ใช่ค่ะ
ๆอ๋อใช่
เพราะนั้นใครที่ขี้หนาวก็ต้องเตรียมเสื้อหนาวไปด้วยนะครับ
ถูกต้องเช้า
หรือถ้าเกิดว่าใครขี้เหงานะฮะคุยกับผมได้เพราะผมเนี่ยนะฮะเป็นคนที่สามารถคุยกับคนได้หมดเลย
อันนี้ น
เอาละ
ครับ
านถูกต้องแล้วคะแล้วก็คุณมะลิคะ
ครับ อ่า
ครับ
ค่ายครั้งนี้เชื่อไหมว่าป้าเอ็มแบบว่าดีใจมาก
อืม
ตั้งแต่ปีอ่าหนึ่งสองที่จัดครั้งแรกนะคะอาจารย์นี่เราเว้นมาสี่
อืม
ห้าปีสี่
ปี
สี่
ปี
สี่ปี
ปีห้าปีสี่ปี
เออสี่ปีหนึ่งสองกับหนึ่งหก
สี่ปี แล้วเราเพิ่งมาจัดครั้งที่สองครั้งนี้แบบ
โอ้แต่ป้าเอ็มก็ดู
ยังสาวขึ้นสาวขึ้น
อายุเยอะขึ้น
อะไรนะ
<laughs> สาวขึ้นสาวขึ้นค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ป้าเอ็มจริงๆแล้วป้าเอ็มไม่ต้องคุกเข่าคุยกับพวกเราก็ได้นะครับป้าเอ็มจริงๆ <laughs> ล้อเล่นนะฮะ
ขอบคุณพระเจ้า
จริงๆป้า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 เอ็มเนี่ยก็เป็นเป็นพระพรที่ดีให้กับค่ายของ
อืม
ขอบคุณพระ
เรามากเลยนะ
ครับ
เจ้า
เพราะ
ขอบคุณ
ใช่ค่ะ
เป็นคน เรียกง่ายเป็นคนประสานงานเตรียมนู่นเตรียมนี่ดูแล
อืม
ค่ะ
นู่นและหลายๆคนที่ชอบออกกำลังกายช่วงเช้านะครับขอบอกว่าสำหรับค่ายนี้นะครับเช้าๆจะได้เจอกับป้าเอ็มนะครับส่วนเช้าๆไม่ได้เจอกับผมแน่นอนเพราะตอนเช้าๆไม่ต้องคุยกันกับผมนะฮะ
อ่าใช่ ไม่ตื่นครับแหม่น่าเสียดายจริง
คนนี้อ่ะเขาอ่าถ้าภาษากำเมืองเปิ้นฮ้องว่า นอนอ่า
นอนไปเลิกไปเต๋อก็แตกอะ
อ่าเจ้าคนนี้นะ
อ่าเดี๋ยวผมผมแจ้งนิดนึงเนาะ
ว่า
โอเค
เพราะค่ายนี้เนี่ยจะมีอาจารย์บุญโจม
ช
ครับ
ช่างสกลหรือพี่น้องทุกคนรู้จักท่านในนามของอาจารย์บีเจ
า บีเจค่ะ
อืม
นะจะมาแบ่งปันพระคัมภีร์ในค่ายด้วยนะครับ
ใช่
อืม
และยังมีอีกท่านหนึ่ง
แล้ว อ๋ออาจารย์หาน
ค่ะ
ทรงบัณฑิตพร้อมกับภรรยา
อืม ครับ
ใช
อ่าฮะ
่
นี่มาในนามของวิถีอีสาน
นั่นค่ะ
เราก็จะมีช่วงให้ท่านนะครับแบ่งปันเกี่ยวกับพันธกิจแล้วก็
อืม ครับ
ค่ะ
พี่น้องจะได้ฟังเพลงเขาเรียกอะไร หมอลำ
อ่าเพลงหมอลำที่หนุนใจมากๆ
โอ้ย
อ่
เลยนะครับ
นะคะ
า
แต่สำหรับคนที่บางคนบอกว่าโอ้อยากไปมากๆเลยแต่วันที่สิบห้าถึงสิบเจ็ด
อืม
มีนาเนี่ยติดงานไม่สามารถไปได้อ๋อไม่ต้องตกใจ
ทำไม อืม
เรามีถ่ายทอดสดให้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ทั่ว
ถ่ายทอดสดครับ
อืม
โลกค่ะทั่วโลก
เพราะฉะนั้นพี่น้องแฟนคลับ
อืม
Holy Zone ทั่วโลก
ใช่ค่ะ
ก็สามารถดูผ่านการถ่ายทอดสดนะครับทั้งแอป
ค่ะ
อืม
Holy Zone ทั้งเว็บไซต์
ใช
ครับ
นะครับเราเต่รียมอุปกรณ์ค่อนข้างจะก็เรียกว่าอึกทึกคึกโครม
ถูกต้อง
อ่ะเขาเรียกว่าอุปกรณ์หรือว่าจะไปทำอะไรใครให้อยู่ที่คุกโคมเนี่ยฮะ
ก็ประเภทเขาเรียกเวอร์ไปนิดนึง
เออ อ่
อ่าอุปกรณ์เรา
นะ
า
มี
เยอะ
ค่ะ
พร้อมว่างั้นเถอะนะฮะ
เยอะใช่ใช่เอาเป็นว่าเราขอเชิญ
โอ้
อืมอืม
ชวน นะครับพี่น้องท่านใดที่ยังไม่ได้ตัดสินใจนะครับหรือช่วงนั้นท่านว่างไม่รู้จะไปที่ไหนมาร่วมค่ายกับเรา
ค่ะ
อ่าฮะ
อาจารย์โชคดีเลยอ่ะช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่ปิดเทอมพอดีเลยนะอาจารย์
อืม
เดือนมีนานี่เป็นเป็นอ่าปิดเทอมพอดีเลยนะคะท่าน
อืม
อ่า
สามารถที่จะ พาเด็กนะคะไป
อืม
ในค่ายนี้ได้ด้วย
อืม
อ่าฮะ
นะคะ
ไม่ใช่โชคดี
เรียกว่าจังหวะดี
เป็นการจัดเตรียม
อาจังหวะจัดเตรียมจาก
อืม
ที่มาจากพระเจ้าแหมเราไม่มีโชค
พระเจ้าอ๋อนี่นี่อ่าอ่าอ่า
อืม
ละเออ
เห็นไหม
โอเค
อ่าฮะ
ขอบคุณขอบคุณอาจารย์ที่ช่วยอ่า
<laughs> นะ
แนะนำตลอดเวลาต้องต้องขอบคุณนะ
อ่า
เนี่ยป้าเอ็มอ่ะเป็นคนที่แบบติดกับอาจารย์ฟูเลย
เพราะว่า นำรับเชื่อผ่านส
อืม
ใช
กายเพราะนั้นพี่น้องครับ
่
อืม
เราเชื่อว่างานนี้นะฮะจะเป็นพระพรซึ่งกันและกันเนาะ
ครับ
มาร่วมเป็นหนึ่งในพระกาย
อาเมน
ใจกันนะฮะ
อาเมนค่ะ
ค่ายโฮลี่โซนเราจะชื่อเดียวตลอดครับ
ค่ะ
อือฮึ
เป็นหนึ่งในพระกายแต่จะจัดสอง สาม สี่ ห้า
ใช่ค่ะ
ก็แล้วแต่
แต่ครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง
นะคะ ครั้งที่สอง
สองครั้ง
นะ
ใช่
ที่สอง
ฮะ
ค่ะ
นะครับ
อ่าฮะ
อืม
เอาละครับหวังว่าเราทั้งสามคนจะพบกับพี่น้องทุกท่านนะครับในค่ายวันที่สิบห้า
ครับ
สิบหกและ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด แต่ใครจะต่อสิบแปดคุยกับมอริส
ขอบอกได้นะครับว่าผมจะอยู่ต่อวันที่สิบแปดนะครับเผื่อใครที่สนใจที่จะไปเที่ยวใน
ใช่
อ่าเดี๋ยว
เชียงรงเชียงรายอะไรเงี้ยสามารถไปกับเราได้ได้เลยครับคิดค่าหัวไม่แพงฮะ
มอริสนำเที่ยว อุ้ย
ไผ่จะไปแอวเจียงไฮ้เจ้า
แจ๊กเหรอ
อ่า
อ่า
บ้านนี่นะได้คนเมืองนี่อยู่นี่เจ้า
ไม่ละค่ะข้าเจ้าเป็นคนเจียงไฮ้
อืม
เจ้าเจ้าแต่กะ
อ่า เจียงไฮ้อากาศเย็นเจียงไฮ้ยังมีหน้าที่แอวหำหน้าเจียงไฮ้มีดอกไม้งามจะมีไร่ชาที่งามตวย
งามตั้งนัก แต่กะ
ขอเชิญเจ้าขอเชิญพี่น้องนะเจ้า
คนภาคอีสานก็มาเนอะมามาม่วนกันแน่แล้วก็คน
อ่ะ
คนใต้
ภาคใต้ก็มาเลยมาเลยมาเลย
ค่
มาเลย
มามานุกกันนะ
ะ มานุกมานั่ง
โอเคนะครับเจอกันในค่ายนะครับพี่น้องพระเจ้าพรครับสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค
ครับ
ับ
่ะ